ปัจจุบันประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างรวดเร็ว ด้วยความสำคัญของการศึกษา ถือว่าเป็นหัวใจหลักสำหรับการพัฒนาคุณภาพบุคลากรภายในประเทศ
หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาคอมพิวเตอร์นะคะ มีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาบัณฑิตที่มีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ และวิชาชีพครู ตลอดจนประยุกต์ใช้ความรู้เพื่อดำรงชีวิตในสังคม และถ่ายทอดความรู้สู่ผู้อื่นได้อย่างมีคุณภาพค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนสาขาของเราก็มีอาจารย์ที่มีความพร้อมทางด้านวิชาการ ที่สนับสนุนนักศึกษาให้มีความรู้ความสามารถในด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาเครือข่ายสังคมออนไลน์ ที่เราจะนำ Facebook YouTube แอปพลิเคชัน Line และ Google App มาใช้ในการเรียนการสอน วิชาเกมเพื่อการเรียนรู้ ซึ่งจะสามารถสร้างบรรยากาศให้นักเรียนสนุกสนาน แล้วก็ควบคู่กับองค์ความรู้ที่นักศึกษาสามารถเข้าถึงและเรียนรู้ได้อย่างง่ายดายนะคะ กิจกรรมในห้องเรียนตลอดจนนอกห้องเรียนเราก็มีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของระบบการดูแลให้คำปรึกษาของอาจารย์ที่ปรึกษา รวมทั้งการส่งเสริมเผยแพร่ผลงานวิชาการของนักศึกษา และนักศึกษาสามารถสำเร็จการศึกษาได้ตามระยะเวลาที่หลักสูตรกำหนดด้วยนะคะ เมื่อนักศึกษาสำเร็จการศึกษาจะสามารถประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นครูคอมพิวเตอร์ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ นักพัฒนาสื่อ นักวิเคราะห์และออกแบบระบบทางด้านการศึกษา ตลอดจนประกอบอาชีพ เป็นนักธุรกิจทางด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ ผู้ที่สนใจที่จะศึกษาเข้าเรียนในสาขาคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถติดต่อทางมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์พวกเรารอทุกคนอยู่นะคะ
ค้างไว้